โยคะสำหรับคนมีเวลาน้อย วันนี้เราจะมาฝึกกันแค่ สี่ นาทีเท่านั้น ขั้นตอนแรกให้กางขาออกนะเอาศอกมาแตะกันแบบนี้ ค่อยๆก้มศีรษะลงไป ถ้าใครตึงที่น่องก็สามารถขยับนะคะ งอพับเข่าซ้าย พับเข่าขวา ค่อยๆนะคะ โยกศีรษะหน้าหลัง มือทั้งสองแตะที่พื้น แล้วค่อยๆนะคะ ยืดขานะพับเข่าซ้าย ยืดขาขวา จะได้ยืดน่องและขาด้านในได้ดีที่สุดเลยนะคะ แล้วก็นั่งนะคะ หย่อนศีรษะลงไปมือข้างซ้ายจับที่หน้าแข้งหรือว่าตรงเหนือข้อเท้านะคะ แล้วก็ยืดนะคะ แขนขวาไปแตะที่ฝ่าเท้าข้างซ้ายนะคราวนี้เราจะได้ยืดทั้งน่องทั้งแขนเลย แล้วก็เอามือนะคะ อ้อมนะคะ ที่เข่าแล้วเอามือมาประสานกันด้านหลัง หายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้สักครู่นะคะยืดง่ายๆเลยนะคะ ใครๆก็ทำได้ เดี๋ยวเราจะสลับกันอีกข้างหนึ่ง หย่อนสะโพกลงไป มือข้างขวาจับที่หน้าแข้งไว้ มือซ้ายอ้อมมาแตะที่ฝ่าเท้าข้างขวา ยืดนะคะ ทั้งร่างกาย ใครที่ค้างเอาไว้นานๆก็จะดีมากเลย หายใจเข้าและหายใจออก วาดมืออ้อมเข้ามาแตะกันด้านหลัง ค่อยๆยืดเปิดอกขึ้น เลื่อนศีรษะมองตรงไปด้านหน้า หายใจเข้าหายใจออกนะคะ หมุนลำตัวกลับขึ้นมา ท่านี้นะคะ ก็ช่วยยืดน่องยืดขานะคะ ขาหนีบได้ดีมากๆ หายใจเข้าหายใจออก จะสลับกันอีกข้างหนึ่งนะคะตั้งเข่าขวาขึ้นวางเข่าซ้ายนะแนบไปกับพื้นมือนะประสานกันตั้งศอก ใครสามารถยกลำตัวขึ้นนะหรือว่ายกขาขึ้นนะคะ ก็จะดีมาก หายใจเข้าหายใจออก ยืดขึ้นมา ศีรษะนะคะ แตะที่นะคะ ขา หายใจเข้าหายใจออกเราก็จะได้ยืดกันไปเลยนะคะ ทุกส่วนนะคะ คลิปนี้ก็จะนะคะยืดเร็วนิดนึงเพราะว่าไม่มีเวลานะคะสำหรับคนที่มีเวลาน้อย ยืนตรงมือประสานกันต่อไปนะคะหายใจเข้าหายใจออกนะคะเราก็จะยืดอยู่ในท่าอูฐนั่นเอง หย่อนศีรษะลงไปตามมองไปด้านหลัง วาดแขนอ้อมมา หายใจเข้าหายใจออก ค้างไว้ หายใจเข้าหายใจออก นำนะคะค้างติดกับพื้นมือทั้งสองเลื่อนไปด้านหน้า หายใจเข้าหายใจออกอันนี้ยืดทั้งตรงบริเวณส่วนหน้าอกหรือหน้าแขนนั่นเอง หายใจเข้าหายใจออกต่อกันไปเลยอยู่ในท่างูนะคะ ลดหรือแก้อาการปวดเอว แล้วก็ค่อยๆวางคางลงไปนอนคว่ำลงไปผ่อนคลายเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ โยคะนะคะยืดทุกส่วนสำหรับคนที่มีเวลาน้อยเพียงสี่นาทีเท่านั้นอย่าลืมไปฝึกกันนะคะก่อนเริ่มทำงานก่อนนะคะ ทำกิจกรรมใดๆนะคะสำหรับวันขอให้เพื่อนๆทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงและมีความสุขมากๆค่ะขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ